เจอแล้วจ้า นี่ เห็ดผึ้งขาลายงามๆหนึ่งดอก โอ้ เห็ดผึ้งหวาน อีกหนึ่งดอก โอ้โหขาตันเลย ขาใหญ่มาก ไปจ้ะ <coughs> อีกหนึ่งดอกกำลังโผล่เลย นี่เห็ดผึ้งขาลาย ไปจ้า เพิ่งเป็นปี ปิดไว้ไม่ได้ เพราะว่าปิดไว้เขาก็มาเอา คุณน่ะ สมาร์ท10 ดอกละคันออกมูนี่
ไม่มี
โอ้
ไม่มี
โอ้คุณน่ะพี่น้อง เป็นหมู ไปจ้ะรักทุเล อยากได้เห็ดจุเจ้าเบิ่งทางเขา เขา ตกลงไปนี่ข่อยตายเลยได้นี่ นี่หมู่หนึ่ง นี่หมู่หนึ่งจ้ะเห็ด นั่น อีกดอกหนึ่ง เก็บปะเนี่ยโอ้
แล้ว
มันเท่า
อุ้ยน้องอ่างได้แล้ว
งาม
สองดอกก็เริ่มเลย
โอ้
น้องอ่างได้แล้วสอง
โอ้ นี่ยังได้อยู่งามๆ
มันก็ต้องมีแหละบ้านนี่แหละ
เขาก็ต้อง สูคือว่าเอาไป
เออเออเออ
โอ้ยนั่นไงดอกหนึ่งอยู่ฝั่งนั้น โอ้ยหัวขาด หัวขาด หัวขาด
หัวขาดอีก
อยู่ฝั่งนั้นดอกหนึ่งไปเอาก่อน
อ๋อนี่ไง
ใช่ใช่
อืม
นี่ ก็กำลังดีย้ายกำลังดี
ลม
นี่ข่อยว่าแล้วข่อยจำได้ข่อยเคยได้อยู่นี่ นี่ โอ้ยทุลักทุเล อู้ดอกนี้งาม นี่ นี่งาม นี่ ปุ๊บปุ๊บอันนี้หัวหัก อันนี้หัวหักจ้ะ ไปทางอยู่นี่เด้
โอ้ เออเมื่อกี้แกก็เดินมาอยู่
แล้วฟ้าวแล้วฟ้าวหลาย
เมื่อกี้แกก็
ฟ้าวแห้งเห็นบ่ลูกพี่เขาสิกินก้อนละเนี่ย
เออ
เนี่ย <laughs> ไป นี่
ได้แล้วใช่ไหม
นี่
เอองามอยู่
นี่
โอ้ยงามงามงาม
นี่ เพราะว่าวันที่พวกแอนมา พี่แอนมาเอาอ่ะ
เออวันนั้นมันเออวันนั้นมันคนก็ยังไม่รู้ได้ไงมันเพิ่ง
มันกำลังออก ใช่ นี่เฮ็ดผึ่งขาลายหน่อยนี่ นี่เห็นบ่ แกงตัวบัดนี้ได้แกง <laughs>
เออจ้ะ หาไทยก็ไทยของพี่เมื่อวาน
โอ้ยบัดสิให้ทายบัดนอนตายพะนะ
มาถ่ายดู
ใจ
เขาไม่เอา
ใส่
นี่ไง
มันเน่าโอ้นั่นเดนั่นเดนั่นเดพี่แอนนั่นพุ่นน่ะดอกนึงพี่แอนพุ่นพุ่นพุ่นเขาไปเอาเขาไปเอานั่นเห็นปะ
น่ะ นี่ เออ
เอ๊ะเหลือตะขานั่น
ไหน ไหน
นั่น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 เห็นบ่นั่นนั่นนั่น
ตามึงตามึงตามึง
นั่น
อ๋อปุ่น
โอ้ย
เมื่อวานนี้พี่ก็มาแหวะเอ้ยนี่นี่เอา
โอ้ยนี่ดอกบักงามเลย หนูเห็นก่อน
ว่าเหรอสวนที่ได้ยุ่ง
เออ
เขานี่ว่าที่
นี่
โอ้ย
น้ำนี่ละ
เนี่ยวันนั้นเนี่ย วันนั้นพี่ก็ได้ตรงนี้แหละ
เขาว่าเขาบ่เบิ่งน้ำเด้ โอ้ย
ที่ได้จะมองเขาก็เดี๋ยวต้องเอา
นี่ นี่
ดอกงาม
เขาบอกเขานี่ ดอกหนึ่ง นี่ นี่ นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ เห็นบ่ ก้มก้นก้มก้มก้ม นี่ เหลือตาตัวเองนั่นแหละนี่
ได้แล้วบอก
เห็นบ่ยาย เออ
ทาง
มือวานคอยปิดไว้ตรง หันดอกหนึ่ง
ได้ฟังคุณ
เอานี่เมื่อวานปิดไว้บงนี่ดอกหนึ่งเห็นบ่
เดี๋ยวฉันเห็นเขาไปนั่น
นี่ ขนาดมือวานอยู่นี่ได้เนาะยายเขาก็เลยเนาะ
ได้กันเชื่อ
เออ
นี่
ที่ได้เป็นหมู่ก็ได้อยู่ตรงนี้หัน ไป
ที่เด็กผีมั้ง ก็ปล่อยหลุดมึงไปดอกผี
ใส่ ใส่ยาย ขนาดทีมก็บ่ได้เกิดคุมโดนคุมกำเนิดเสียก่อน
อย่ามึงจะ มึงโดนนะมึงโดนเรียบร้อย
นี่ล่ะมันสิออกน้ำมันนี่ล่ะ
มึงจะด่าคุมกำเนิดมึงไว้
เมื่อวานนี่เอาบุงนี่ มันเหลือให้ข่อยบ่ เออส่องมันก็น่าเมื่อวานนี่เขาได้อยู่นี่ล่ะ
มึงอยากเกิดขึ้นมากูเก็บหมด
นี่งามไปแกงใส่กัน
นี่ห้อยอ่ะ
เออ
โอ้ยยาย
พี่ก็ย่างมาทางนี้แหละ
ยายเอาไปยายเก็บ เอามองมองมอง
เออพี่ก็ย่างมาทาง
หลุดตามันมาได้จังใด
เห็นบ่ เออคนดวงดีอ่ะ ใช่ไหมนี่ เมื่อวานก็หาวนอยู่นี่เด้นี่ เห็นบ่ นี่ <laughs> เออ อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง อู้ อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง อู้ อู้ฮะ เอาเห็ดอยู่แป๊บหนึ่ง โอ้ อู้ อู้ ว้าว ได้เห็ด คลิป โอ้ย ได้ถ่ายคลิปกับพี่แอนแล้ว คือดีใจแท้
โอ้ย
เจ้าก็สร้างหม่นเข้าไปเนาะ
เขามาตัดขาอยู่ พี่ก็เลยมาดู
เพิ่นหม่นจนได้
งามอยู่นะเนี่ย
ไหน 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 โซเชียลแคมก่อน โอ้ อ่ะ ยก ยก ยก
เนี่ย
ยก
เนี่ย
โอ้ พี่แอนงามแฮง
เนี่ย
ว้าว
ได้แล้วเนี่ย
โอ้
เอามีดมายืมหน่อยแล้ว
โอ้ ยก ยก
เอามีด
ยก ยก
อ่ะ ยก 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 นี่งาม นี่ ขอมายืมมีดก่อน วันนี้ขาดมีด
งามขนาด